ไปกันครับพี่ๆเพื่อนออกเดินทางหาเห็ดกันต่อนะครับ ก็นี่เลยครับพี่ๆเพื่อนเห็ดโคลนสวนผึ้งนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนี่ครับพี่ๆเพื่อน เฮ้ยกองใหญ่ๆเลย ถูกไหม2 ทุ่ม 3 ทุ่มจนได้มาขนาดนี้เลยนะ ก็คือ เห็ดชุดนี้เราไม่ได้ไปขายนะครับ พี่ๆเพื่อนเราก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนในยามดึกนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตี 1ถึงตี 2แล้วพี่ๆเพื่อนครับ ในค่ำคืนนี้นะ ได้แจ้งข่าวมาว่า มีคนพบเห็ดโคนแต่ตอนนี้ครับพี่ๆเพื่อนโชคได้มาหาผมแล้ว คือผมได้มากับ พี่เลิฟนะครับ เราทั้งสองคนได้ออกมาสำรวจนะครับ ตอนนี้เป็นหน้าหนาวก็คือเห็ดชุดนี้ ก็จะเป็นเห็ดชุดสุดท้ายแล้วนะ อาจจะยังไม่ชุดสุดท้ายนะ เพราะว่ามันจะมีเห็ด หัวดีแล้วก็เห็ดหัวแตก เห็ดหัวแตกแล้วก็เห็ดหัวย่นนะครับ พี่ๆเพื่อนใครที่หาอยู่ภาคไหน ใครที่อยู่ทางไหนนะครับ เห็ดขึ้นแล้วนะครับ ก็ออกไปหาสำรวจเหมือนผมกับพี่เลิฟได้ ก็ตอนนี้เราเจอกันแล้วนะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูเห็ดกันก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเราไปดูเห็ดกันเลยดีกว่า นี่เลยครับพี่บินเพื่อนเห็ดโคลนสวนผึ้งนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไฟฉายที่หัวก่อน หมู่นี้ก็คือพี่เลิฟเจอนะครับ ก็ต้องขออภัยพี่บินเพื่อนด้วยนะครับ ที่เพิ่งจะมาเปิดรายการให้ดูนะ ก็นี่เลยเราได้ยังสองถุงแล้วนะครับ มันจะเป็นบานหมดเลยนะ ก็หมู่นี้ผมได้ไปเจอมาก็คือ นี่น่ารักมากเลยดูดิ กลมบล็อกเลยมันบานอยู่ใต้ดินนะครับพี่วินเพื่อนเพราะว่าดินแบบ แข็งมากดูดิ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะ ดอกแป้งๆเลยดูพี่วินเพื่อน ก็คือเห็ดชุดนี้ก็เป็นเห็ดหัวแตกนะพี่เลิฟนะ
ใช่
เนี่ยแต่หัวมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ เนี่ยก็คือเห็ดหน้าหนาวนะครับ ก็จะมีเห็ดหัวย่นอีกใช่ป่ะพี่
ใช่
ก็คือถ้าเห็ดหัวย่นหมดก็คือหมดแล้วนะ ก็ต้องรอปีใหม่ เอ้ย ปีหน้า เราจะได้บันเทิงกันใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินหากันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะ ที่ผมเพิ่งได้เปิดคลิป ผมก็ลืมตัวเลยนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมกับพี่เลิฟขออนุญาตเดินทางไปหาเห็ดกันต่อดีกว่า ไปกันครับพี่ๆเพื่อนออกเดินทางหาเห็ดกันต่อนะครับ ก็เราก็จะเดินไปแบบ ชายล่างนะ ใช่ส่วนบนไม่ไหวครับ ก็เราก็เพิ่งกลับมา เมืองไทยด้วยใครที่ดูคลิปพี่เบิร์ดแล้วก็ รู้นะครับว่าเราได้ไปพม่ากลับมาก็ได้ข่าวว่าเห็ดโคนสวนผึ้งขึ้นเลยนะครับ ผมก็พี่เลิฟก็เลยออกมาจนภัยกันมาคืนนี้ เมื่อเช้าก็พี่เลิฟได้ข่าวว่ามีน้าพี่เลิฟใช่ไหม ที่ได้เห็ดโคนนะครับพี่บินเพื่อน
มีตูมๆสวยๆเลยนะเนี่ย
ตูมนะครับแบบสวยๆเลยนะ ประมาณ10 กิโลถึง20 กิโลเลยนะครับ คือเขาไปเจอมายังยอดเขานู่น
แล้วเราก็ลงผิดทาง
ตอนนี้ก็เรา ได้มาพบหน้าผาสุดที่รักนะครับ
หน้าผา ไม่อยากตกแล้วครับหน้าผา
ถ้าตกไปก็เจ็บเลยนะ
รอบที่แล้วก็น้องบาสก็ไปกิ้งที่หน้าผามาแล้ว
รอบที่แล้วก็ไปกิ้งโกโลมาที่หน้าผาเสร็จแล้วนะครับ
ยังมีปลาร้าเปิด
ก็ ต้องขออภัยจริงๆนะที่เรา ไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนดูตั้งแต่ต้นยันจนมาขุดแปลง นี้นะครับ
เดี๋ยวจะให้ดูแปลงใหม่ๆนะ
เพราะว่ามันจะมีแปลงใหม่อีกเราต้องเดินหานะเพราะว่าผมก็ไม่ได้มาปลูกไว้ด้วยมันก็ขึ้นตาม
อืม
ธรรมชาติของมันนะ ก็คือตอนนี้เห็ดโคนก็ราคาผมคิดว่าน่าจะเหมือนเดิมอยู่นะยังไม่ลดยังไม่อะไรนะ แต่ ชุดที่แล้วนะครับที่ก่อนเห็ดโคนชุดนี้จะขึ้นก็ แม่ค้าเขาก็ซื้อกัน ไม่หวัดไม่ไหวเลยนะเพราะว่ามันขึ้นโอ้โหอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้
เยอะเกิน
เยอะนะพี่เลิฟก็ไปได้มา60 โลใช่ไหมเบ๊
ใช่ ได้เยอะอยู่
พี่เลิฟก็ไปได้มา60 กว่าโลนะก็คือเยอะมากนะ60 กว่าโล แต่60 กว่าโลก็คือระยะทางเดินก็ โหนับไม่ถ้วนนะ
เดินไล่ลูกเขาอะ
ใช่ กว่าจะได้ขนาดนั้น ก็ พี่วินเพื่อนครับเงินอยู่ในดินนะ ไม่รู้ว่าเราจะขุดขึ้นมามันไหวหรือเปล่า เราขุดมาได้เยอะเราก็ได้เงินเยอะ แต่แค่ว่าเราจะต้องอดหลับอดนอนเฉยๆ แต่ก็มันก็สนุกดีนะเราได้เจอมัน ได้ไปทำกับข้าวกิน แล้วก็ได้ขายมีเงิน ซื้อกินขนม ก็คือผมชอบมากเลยนะเรื่องการหาเห็ดโคนเพราะว่ามันเป็น วิถีชีวิตแถวบ้านผมอยู่ละไม่รู้ว่าแถวไหนเป็นวิถีชีวิตบ้านหรือเปล่า ผมคิดว่า PXC ทาง อื่นก็คงเห็ดโคนก็น่าจะมีให้หากินกันบ้างแหละถ้ามีก็คอมเมนต์กัน มาบอกกันหน่อยนะครับ ก็อาจจะถ่ายยาวๆหน่อยนะ ก็ถ้ามือสั่นก็ต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนด้วย เพราะว่าไม่ได้พกขาตั้งกล้องมานะ เดี๋ยวถ้าเราเจอเห็ด เราก็จะตะโกนเรียกกัน ว่าเราเจอเห็ดแต่เราตะโกนดังไม่ได้นะเพื่อนเดี๋ยวจะมีคนรู้เอา โอเคครับพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวผมกับพี่เลิฟ ขออนุญาต หาเห็ดก่อนถ้าเจอ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายพี่ๆเพื่อนได้ดูกันนะครับ เพื่อนๆครับ ผมก็ต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนด้วยนะครับ เราก็เดินทางกลับมาหาอย่างที่บ้านแล้วแถวบ้านแล้ว ก็ที่ผมได้ถ่ายว่าที่ผมเจอเห็ดนะครับ แปลงก่อนแปลงสุดท้ายนะครับพี่ๆเพื่อน ก็เราได้ไปเจอกันยอดบาวีนะครับ เลยน้ำตกชั้น9ขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะตอนนี้เราก็มาถึงรถแล้ว ก็คือเราเดินทางกันตั้งแต่2 ทุ่ม 3 ทุ่มจนได้มาขนาดนี้เลยนะ ก็คือ เห็ดชุดนี้เราไม่ได้ไปขายนะครับพี่ๆเพื่อนเราก็เก็บไว้รับประทาน เก็บไว้กินนะครับ นี่ ดอกนี้ก็คืออยู่ในดินนะที่ผมไปเจอมาดูดิ คือมันขึ้นอยู่ในดินอะมันโผล่มาแค่นี้แล้วดูความใบมันยาวมาก ก็คือดอกนี้ผมชอบสุดแล้วพี่ๆเพื่อนผมคิดว่ามันเป็นดอกตูมนะ ขุดขึ้นมาผมงัดมาปั้ง เป็นบานให้ผมเลยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับพี่ๆเพื่อน <coughs> ก็ผมก็ต้องขออภัยที่เราไม่ได้ถ่ายพี่ๆเพื่อนได้ดูกันตั้งแต่แรกยันจนจบเลย คือผมลืมแล้วก็ ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่ง เห็ดชุดนี้นะไม่รู้ว่ามีคนเจอแบบนี้กันหรือเปล่าแต่ผมกับพี่เลิฟ ก็ได้เจอแต่เห็ดแบบนี้ทั้งนั้นเลยก็คือ3ถุงนี้ก็คือมีแต่เห็ดแบบนี้เลยเนี่ยถ้าไม่เชื่อนะครับเนี่ย คือมันเป็นหน้าหนาว ก็เห็ดเลยทำให้หัวแตกแล้วก็จะมีเห็ดหัวย่น ก็โอเคครับพี่บินเพื่อนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราจะ เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับโอเคครับพี่บินเพื่อนในค่ำคืนนี้เราก็ได้เพียงกันเท่านี้นะครับ ก็ ผมจะไปลุยเห็ดต่อก็ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้พี่เพื่อนได้ดูกันว่าพรุ่งนี้เช้าผมจะลุยต่อไหมหรือว่าเราจะลุยในค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เห็ดนะครับเราก็ได้อยู่ประมาณสัก 4 โลได้อยู่มั้ง 4 โลนะครับ ก็คือมันจะมีแต่เห็ดบานไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะคร่าวๆนะ แต่ก็ได้แบบเต็มเต็มถุงทั้งนั้นเลยนะครับ ก็มีถุงเดียวที่ไม่เต็มนะครับ ก็เราสองคนก็คือหากันเต็มที่แล้วเราก็ได้มี เอ้ย เราก็ได้แค่นี้ เราก็เอาแค่นี้นะครับ ก็คือเรามีโชคได้แค่นี้นะครับ ไม่รู้ว่านะ ใครที่ภาคไหน ทางไหนนะครับ ที่เห็ดขึ้นแล้วก็คอมเมนต์กันมาให้ผมดูหน่อยนะ ก็เห็ดไม่รู้ว่าที่อื่นราคาแบบไหนแบบไหน แต่ที่นี่ก็คือผมคิดว่านะ ก็อาจจะยังไม่ลดหรือบางทีก็อาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึง หรือไม่เพิ่มเลยก็เป็นไปได้นะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ที่ ไม่รู้ว่า ตอนนี้เป็นเวลาที่เท่าไหร่พี่ตี 4ได้แล้วมั้ง
อืม
ตี 4แล้วนะครับ เพราะว่าแบตพี่เลิฟก็หมดแล้วตอนที่ก่อนจะมาถึงรถนะครับ เราก็ได้ดูเวลาไปตี 3นิดๆแล้วนะครับพี่บินเพื่อนโอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าผมไปทำคลิปที่ไหน ผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใน EP หน้านะครับ